ได้ยินได้ฟังได้ฝึกได้ปฏิบัติพอแห้งแล้ว กำหนดรู้เลยให้มันรู้ รู้ แจ้งรู้จริงรู้ทุกข์ของเจ้าของเองนั่นแหละอันใดทุกข์อันใดสุข อ่าแล้วก็รู้หลายๆอย่างแล้วก็น้อมเข้ามาหาเจ้าของเอง เฮายังทะเยอทะยานอยากเฮายังว่างความเห็นแก่ตัวได้มากได้น้อยขนาดใดว่างได้มากหรือน้อย พิจารณาเจ้าของเอง <coughs> มันก็เกิดจากความคิดนี่แหละสะกอนยังก็ตามใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานความคิดนั่นแหละ ให้รู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริงบ่ชีวิตของแต่ละคนแต่ละคนสุขกับทุกข์อะไรมาก ของเจ้าของเองบาดนี้ น้อมเข้ามาที่เฮาเห็นความจริงหลายอย่าง แล้วเฮาสิพยายาม ที่สิละความเห็นแก่ตัวออกเฮาได้มาก ได้มากขนาดใดหรือว่ายังมีความปรารถนาอย่างอื่นๆไปอีกอยู่บ่ น้อมเข้ามาหาเจ้าของนี่เด้ รู้ทุกข์นั่นแม้ความเกิดก็เป็นทุกข์นี่ทุกข์แบบใด ทุกข์เพราะว่าหยังก็พิจารณาเจ้าของเอาเองล่ะ เออ แบบนี้ สาเหตุแห่งความทุกข์ของเจ้าของแม่นหยังนี่ความอยากได้ดังใจอ่ะเออเรื่องใดแน่นี่ ไปจังซั่น แนวทางการปฏิบัติในการดับทุกข์เจ้าของนั่นน่ะ เออคงเส้นคงวาดีบ่ บ่แม่นว่ามามื้อนึงขาดสิบมื้อจังซี่ ตามธรรมดาแล้วมันต้องรักษามาตรฐานคือความ คงเส้นคงวาเอาไว้ บ่แม่นขึ้นขึ้นลงลงยุดยุดยันยันส่วนมากจิตใจของคนเฮามันไฟไปทางความเห็นแก่ตัวอยู่แล้ว นั่นแหละถ้าบ่วางความเห็นแก่ตัวออก ก็จะหวังว่าสิได้ทำมันต้องวางความเห็นแก่ตัว สิได้หนทางแห่งการดับทุกข์ของเจ้าของแท้ คนเฮาอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นแต่ผู้เดียวนั่นแหละ สัตว์โลกเป็น สัตว์สังคมอยู่นำกันแต่ว่า มักรังแกทำลายกันด้วยความเห็นแก่ตัว เป็นจังซี่ ถ้าเฮาบ่ว่างหรือไผสิว่างให้เฮาได้เฮาต้องว่างของเฮาเอง ต้องว่าง เข้ามาสู่ความรู้สึกนี่ให้มันได้การคิดตามความคิด มันสามารถสรุปเหตุสรุปผลได้ เออว่าเป็นไปแบบนี้คาดคะเนดนเดาหาข้อสรุปได้ แต่ว่าความจริงนี่ ในปัจจุบัน ที่กระทบกันนี่เฮาสิว่างได้จริงหรือว่าจริง มีคนมาด่าเฮาจังซี่ปึ๊บนี่ว่างจริงหรือว่าจริงเท่านั้นแหละ ถ้าเรื่องใดบ่เป็นเรื่องข้อขาดบาดตาย บ่จำเป็นต้องไปอธิบายอิหยัง เสยอยู่ เออ ถ้ายังอยากอธิบายให้เขาเข้าใจเจ้าของอยู่นั่น นั่น ซึ่งมันบ่แม่นเรื่องข้อขาดบาดตายและได้และเสียอีหยังนั่นน่ะปล่อยมัน แค่คำสาคำลือคำเบาคำคารหานินทาต่างๆซึ่งหาความจริงบ่ได้ หรือว่าบ่เป็นเรื่องที่เฮ็ดให้เฮาเสียชีวิตทรัพย์สินนั่น นี่ เบิ่งความรู้สึกเจ้าของดีๆเด้อศูนย์หรือว่าศูนย์ บ่แม่นแวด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 ใส่กันเลย ไผเอาไผว่าย่ำใด พาไปดูนี่ความรู้สึกปัจจุบันเห็นบ่ ถ้ามันเฮาคิดเบิ่งแล้วมันก็บ่ได้เสียหายอีหยังนะ เออ เขาว่าก็เป็นเรื่องของเขาก็เป็นสมบัติเขาเนี่ยเป็นตัวตนที่มันเป็นอยู่ในของเขาเอง เขายอมแสดงความเป็นตัวตนของเขาออกมาแบบนั้นตัดสินออกมาแบบนั้น เฮาบ่ได้เป็นหรือเฮาเป็นก็สร้างถ้ามันบ่เหตุทำลายเสียชีวิตทรัพย์สินของพวกเฮาเองนะเออบ่ต้องต่อสู้อีหยัง การต่อสู้ที่ดีที่สุดคือ ว่างเฉย นะ นั่นแหละคนเวลามันโกรธเกลียดเครียดแค้นเออมันจะซัดเอาความโกรธอันนั้น ให้เฮา บัดนี้เฮาบ่รู้เรื่อง หรือเฮารู้เรื่องก็ตามแต่เฮาบ่เสียหายหยัง เออความโกรธนั้นมันสิไปไสทำน้ำลายขึ้นฟ้าก็ลงมาสู่ดินนึกเอาล่ะตกเส้นหน้าเจ้าของคือเก่า เป็นจังซั่นก็สังเกตเจ้าของโกรธเองดิจะสังเกตเจ้าของโมโหเองดิเออมันไปทำลายไผก่อนล่ะ แต่บ่ทำลายเจ้าของ แม่นบ่ยะเล็ก มันไปทำลายพญากองอยู่บ่เวลาศูนย์เวลา มันก็ทำลายเจ้าของอ่ะแล้วก็งอนแงกเห็นบ่ ได้หยังล่ะ ได้ความเพิ่มเข้ามาศูนย์กว่าเก่าอีกเนาะ เออ แต่เขาเสยกับศูนย์อยู่ซ้ำหนึ่ง นะแม่นว่าล่ะ บัดเล่าเลยห่วยนั่นไฟจะโคตรพ่อโคตรแม่มันก็ศูนย์อีกล้านเท่าเลยบัด <laughs> แต่ของไปแง่เพิ่นเพิ่นเองเด้อดิเห็นว่า มันทำลายไผก่อนบัดความโกรธ คือกันความดีก็คือกันมันให้ มันให้ผลดีไผก่อนความโกรธก็คือกันมันให้ผลร้ายไผก่อน อันใดมันบ่แม่นเรื่องข้อขาดบาดตายนั่นเดี๋ยวไปหัวซ่ามันหนาจะไปเอาชนะพยังภาษาความคิดเห็น ความคิดเห็นว่าท่านได้เกิดรูปร่างอิหยังรูปร่างก็คือความเสียหายชีวิตทรัพย์สินเฮาเอง เออ มันบ่เกิด เฉย แต่เฮาฮู้ว่าผู้นี้เป็นจังซี่นี่ยั่วซ้ำได้ดิแต่ว่ายั่วด้วยความไม่มีตัวตนได้อันนี้ยั่ว คือเขาถามมันถามนี่มาถามดูเขาหรือโคตรพ่อโคตรแม่มึงเลยละบาดนี้เออศูนย์เก่าๆมันเออมันกระดาสารพัดนึกมันแหละคืออันใดมันเป็นของมันเอง เออมันสิเอาอัตตาตัวตนของมันเองความเป็นในหัวใจของมันเองด่าออกมาเออในคำด่าออกมาในคำที่เขาอยากให้เขาเป็นผีเป็นเปรตเป็นสัตว์นรกเขาความรังเป็นสิ่งนั้นเด้อชื่อไว้เด้อแม่นหรือบ่แม่นวะ เวลาเฮาเขียดสร้างคนจากตีจากขาเขาเนี่ยเฮาสินึกภาพจินตนาการขึ้นมา อยากเอามีดฟันหัวมุนๆอยากงัดแขวมึงออก เอออยากเอาปาดเนื้อมึงออกทีละเล็กละหน่อยอย่างสินะเนาะ เออ ตอนนั้นเจ้าของกำลังเป็นเองเด้เขาบ่ได้เป็นเด้ เออ เขาเสย เป็นจังซี่ นั่นแหละจังว่าให้เบิ่งเหตุผลปัจจัยต่างๆในความ เหตุผล ปัจจัยในความเสียหายหรือว่าเสียหายชีวิตทรัพย์สิน ตัวนี้ นั่นแหละแยกบัดนี้ ปล่อยว่างกับปล่อยปละละเลยแยกให้มันเป็น ในคำว่าปล่อยว่างอันใดที่เป็นคำด่าคำครหาคำนินทา ซึ่งบ่ อาจสามารถทำลายให้เสียชีวิตทรัพย์สินได้ปล่อยวางได้ เออเขาบ่มาเบียดเบียนเข้าใจว่า แต่ถ้าเขามาเบียดเบียนปล่อยวางบ่ได้เด้มันก็ต้อง มีการป้องกันโต บัดนี้เขามาเปรียบเอาอันนี้คือยุงกัดเท่านี่แหละ เออ ปล่อยวางบ่ ปล่อยวางได้อยู่บ่อันนี้ ในศีลจะปล่อยวางบ่ มีแต่ปล่อยฝ่ามือแล้วใส่มันบ่ <laughs> ก็ไปจังซั่นล่ะ เออมันก็ต้องมีการเป่าออกเคลียร์ออกเอาผ้าปัดออกก็แล้วแต่ นี่ปล่อยวาง แต่ว่ามันมันปล่อยปละละเลย บ่ได้อาฆาตบาดหมางมีจิตใจเจตนาในการฆ่าเด้ เออไล่ออกคือการปกป้องไว้บ่ให้เสียชีวิตทรัพย์สินทั้งสองฝ่ายนั่นเอง เขาก็บ่เสียเฮาก็บ่เสียจากก็ล่ะ จังว่า <coughs> เบิ่งเจ้าของเด้ เวลาเฮาสูนนั่นน่ะตัวนี้มันเป็นของเห็นได้ง่าย ก็เลยเอาตัวความโกรธนี่แหละขึ้นมาเทียบเอา ตัวตัวความมัน หลงนั่นแหละ คือความได้ดังใจนั่นน่ะ เออมันสิไปทางเข้าข้างเจ้าของคือเวลาเขาย่องเจ้าดีจังซั่นจังซี่นะโอ้ยเจ้าสมบัตินั่นนี่ เว้าย่องเจ้าของตื้มอีกนี่ อันนี้ก็เห็นง่ายอยู่แต่ว่ามันบ่เห็นจักว่าล่ะ <laughs> มันเห็นแต่หลง เออหลงอันนั้นมันบ่เห็นซะเลยซ้ำไป อืมโอ้ยอันดีเด้อันนี้ดีเด้ไปเลยล่ะว่านี่จังซั่นจังซี่อ่ะ <laughs> นี่คนตาเดียวจักบ่ <laughs> คนตาเดียวเออมองเอาแต่ทางดีธรรมดาแล้วคนก็ตาเดียวอยู่แล้วล่ะ คิดเข้าข้างเจ้าของเห็นแก่ได้นะ เอาแต่ฝ่ายบุญเพิ่นว่าเด้บ่ได้รู้จักบุญแท้ๆดอก เอาแต่ฝ่ายได้แหละ คำว่าบุญคำว่าบารมีนี่เขาเข้าใจว่า ต้องมีมากๆต้องมีทุกอย่างต้องเหนือทุกคนมันบ่ได้แม้แต่วางซาน <laughs> คนมีบารมีคือคนตัดกิเลสได้หลาย เออปล่อยว่างความเห็นแก่ตัวได้มากมักซอยเหลือผู้อื่นนี่คน อ่าแล้วก็ปล่อยความยึดมั่นถือมั่นในหัวใจเจ้าของเออว่างความเห็นแก่ตัวบ่สงสัยเรื่องกรรม มีศีล ก็คือบริสุทธิ์ด้วยรัก ผู้อื่นเสมอด้วยตนรักตนเสมอด้วยผู้อื่นเป็นขึ้นมาเองโลดนะ ถึงการปล่อยว่าความบาดหมางความอาฆาตความขัดเคืองใจเอิ้นว่าปฏิฆะ จังซี่บ่มีบ่มีความแค้นกับไผ แล้วถ้าไผสิว่าจังได กามราคะก็บ่ได้หลงไหลเข้าไปในกามราคะ รูปราคะบ่หลงไหลในรูปของไผ รูปร่างหน้าตานั่นนี่พวกหลงยึดติดในรูปนั้นรูปนี้ อรูปราคะบ่หลงไหลไปในอารมณ์ต่างๆอรูปราคะรู้จักอยู่ว่าอรูปมันเป็นไง มันมีรูปอยู่บ่เอา อารมณ์ต่างๆที่เฮายึดเยือน หนักอยู่เด้ตัวนี้เนาะ ยายบ่ใสเจ้าเคยหูยินว่าคำวางสิ เออ ความรู้สึกที่เฮายินดีพอใจนั่นแหละเอิ้นว่าอรูปราคะ ก็แม่น เออหลายๆคนอาจสิแย้งอยู่ในนี้เพราะว่าเอาตามหลักการและตำรา หลักการตำราเพิ่นว่าผู้ยึดติดอยู่ในอรูปฌาน เอออันนั้นก็ถูกบ่แม่นผิดถูกแต่ว่าอรูปราคะที่มันเกิดในปัจจุบันของเฮาเนี่ยมันเป็นหยังล่ะ อารมณ์ สุนทรี <laughs> อารมณ์ยินดีพอใจนั่นแหละมันบ่ได้มีรูปด้วยล่ะ แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ อยู่ในอารมณ์เฮาเอง ผัสสะนั่นเองอันเกิดจากตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยมันก็ยืดไปหา กันนั่นเองมันคือเกี่ยวโยงเนื่องหากันเอง นั่นแหละ มันบ่ได้แปลแค่ว่าจังซั่น ต้องรอบคอบทุกอย่างนี่เนยยะยี่สิบปึ๊ด ในสังโยชน์สิบนี่ มีเนยยะละยี่สิบ หมายถึงว่าข้อคิดเพื่อจะน้อมเข้ามาเพื่อให้รู้แจ้งเห็นจริงเออว่าเนยยะ เออ ข้อคิดแนวคิดแนวทาง เออในสิน้อมเข้ามาเพื่อจะทำให้รู้แจ้งความจริงจังสักกายทิฏฐิกับยี่สิบเนี่ย วิจิกิจฉาเนี่ย ทำความรำเล่สงสัยสงสัยในเรื่องใดก็ตีออกมาจากเจ้าของเองนั่นแหละ เออเค้นเจ้าของเองออกมายี่สิบคือกัน ศีลพตุปรามาสก็คือกันยี่สิบอย่างคือกันปฏิฆะกามราคะรูปราคะอรูปราคะมานะนะ เออทิฏฐิอุทธัจจะความฟุ้งซ่านรำคาญหงุดหงิด อ่าแล้วก็ไปอวิชชาคือกัน อวิชชาตัวใหญ่แล้วมันบ่ว่าแต่ยี่สิบแล้ว ถ้าจะเฮาจะเอาละเอียดอีหลีนั่นนะ เออไล่เข้าไปที่ อวิชชาปัจจยาสังขาราสังขาราปัจจยาวิญญาณังวิญญาณปัจจยานามารูปังมันหยัง เอออวิชชาคือสิ่งที่เราไม่รู้ เออในการปรุงแต่งแสวงหาทั้งหลายอันเป็นเรื่องดีเรื่องบุญ เมื่อเราทำบุญให้ทานกับบุคคลผู้นี้ผู้นี้หรือให้ทานสิ่งนี้กับสถานที่นั้นเราพึงหวังปรารถนาว่าจะได้เป็นพระอินทร์พระพรหมจะได้เป็นสิ่งนั้นจะได้เป็นสิ่งนี้เออนี่เอิ้นว่าปุญญาภิสังขาร เออบุญอันนี้แหละจะ นำเครื่องตกแต่งให้เป็นไปนะ อปุญญาภิสังขารเนี่ย เออความคิด อันใดที่มัน บ่ดีแต่เข้าใจผิดคิดว่ามันถูกมันต้องคือว่าเราจะต้องเป็นผู้มีอำนาจควบคุมควบคุมคนได้ทั้งโลกจังสี่เอิ้นว่าอปุญญาภิสังขาร เรื่องนี้บาปบุญบ่มีสวรรค์นรกบ่มีพรหมโลกบ่มี เหตุดีได้ดีมีที่ไหนทำชั่วได้ดีมีทมไปนี่ก็เอิ้นว่าอปุญญาภิสังขารสองอย่างนี้รวมแล้วก็เป็นเนยชาภิสังขารนั่นเอง เออ รวมแหละ ลักษณะนี้มีความเข้าใจผิดคิดว่า เออ แม้แต่ทางในความเข้าใจผิดคิดว่านี่ เออในตำราเพิ่นก็บันทึกเอาไว้ว่าเนยชาภิสังขารบุคคลผู้เข้าใจว่าเข้าสู่อรูปฌานและเป็นที่สุดแห่งพระนิพพานเพิ่นว่า นั่นคือตำรา เออก็บ่ผิดคือกัน บ่ผิดนั่นล่ะทั้งว่า เป็นสังขารสังขารจึงเป็นปัจจัยบังเกิดวิญญาณวิญญาณอย่างล่ะ ความรับรู้ ความรับรู้ทั้งเบิดน่ะเอิ้นว่าวิญญาณวิญญาณตาวิญญาณหูวิญญาณจมูกวิญญาณลิ้นวิญญาณกายวิญญาณใจ เออวิญญาณตามันก็เอาตั้งแต่หยัง มันก็รับรู้แต่มันที่พอใจยินดีพอใจเอาแต่ของสวยงามมันนั่นแหละงามไผงามมัน เออ เพื่อ คนผู้นี้งามแต่อีกผู้หนึ่งว่าบ่งามก็คืองามไผงามมันคือคนเลยเอาความยินดีพอใจของไผของมันนั่นแหละ เดี่ยงสั่น วิญญาณวิญญาณตาวิญญาณจมูกจมูกลิ้นกายใจเข้าไป วิญญาณจึงเป็นปัจจัยให้มันเกิดอย่างวะนี่นามมารูปเนาะ เออทองอยู่ซูเมอร์ซูเมอร์นั่นน่ะ เออ มันยังคือนามก็เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณละนามนั่น เออ มันเป็นรูปร่างอย่างใดเวทนา มันก็เป็นอรูปพวกเราตัวนั้นเนาะ เออมันเป็นรูปร่างอย่างใด คือพากันทองอวิชชาปัจจยาสังขาราสังขาราปัจจยาวิญญาณังวิญญาณปัจจยานามรูปังนามรูปปัจจยาสลายจนังสลายจนะปัจจยาภาษาภาษาปัจจยาเวทนาน่ะเห็นปะ เวทนาปัจจยาตัณหาตัณหาปัจจยาอุปาทานังอุปาทานะปัจจยาภโวภวะปัจจยาชาติชาติปัจจยาชราพลังโสกปริเทวทุกขธรรมรสุปัจจยาสาวินาศตุเอวเมตัสสะเกปรสะทุกขคันตัสสะสมุทโยโหติ แปลได้จักอันบ่เดี๋ยวนี้ <laughs> ทั้งสี่แล้ว มันที่ไปดับเลยอวิชชายตเววะนามักอโหสิติมันเหมือนอย่างว่าดับอวิชชาตัวเดียวจบหมดเลยเด่นอโหสิติ รู้จักคำว่าอโหสิติบ่ เออ หมดเลยสิ้นกรรม อโหสิเป็นของว่างเป็นของไม่มีอีกคำว่าอโหสิ บ่แม่นแปลว่าให้อภัยอย่างเดียวเด้ภาษาเฮาว่าอภัยอภัยอโหสิอโหสิเนาะ เออสิ้นกรรมเป็นของว่างอโหสิ ภาษาจริงมันนั่นนะ ความรู้สึกจริงมันนั่นนะเออ อวิชชายตเววะ ดับอวิชชาตัวเดียวขาดเบิดเลย บ่มีความอย่างใดอย่างดีอย่างนี้เป็นยังอีก ตั้งแต่ทองซื้อมันก็บ่ได้อยู่ เนาะยายบัวใส เออ หัวใจหม่องบรรลุธรรมมันอยู่นี่อยากว่าเออพวกเจ้าไปแลนหาพ่อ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 อย่างพุทธาภิเษก จักสิไปบวชอิหยังกับพระพุทธเจ้า
ก็ไปก็บ่ไป
<laughs> ซุมื้อนี้ผู้ใดมาส่วนกูศูนย์ใส่รถแม่นบ่ <laughs> ตั้งแต่กี้ผู้ใดกูไปส่วนไผไผบ่ไปกูก็ศูนย์ใส่รถ
เออหอดก็ฟัง
<laughs> นั่นแหละ
ฟังจะไปพออีหยังวะ
ให้รู้นี่แหละรู้จักบ่รู้ทั้งผิดรู้ทั้งถูกรู้ทั้งละกิเลสตัณหาเจ้าของเอง นี่นี่เลย ธรรมะภาวนาเนี่ยมันเกิดแบบนี้เข้าใจบ่ละบาดนี่นี่คือมันเกิด โอ้ยตะกี้กูซะมันหลงขักเห็นว่าล่ะนี่ยอมรับตัวเองได้นี่ กลับไปมาแล้วกูบ่เห็นว่ากูได้หยังเลยเออ มานะทิฏฐิมาก ผู้ใดก็ยอมรับว่ากูไปหันไปนี่เขาก็เชื่อถือกูบ่ตั้งแต่กูละกิเลสไปทันตัวนี่ยอมรับเจ้าของนี่บ่นี่เอิ้นว่ารู้ ถือกูเบิดนี่เพิ่นเว้าหยังมาถือกูเบิดนี่คือรู้ ยอมรับนี่ นั่นแหละเอิ้นว่าถ้ายอมรับแล้วโอ้มันแม่นของเพิ่นเบิดเลย นี่แหละเอิ้นว่ารู้เด้อ อันนี้กูบ่ไปกูบ่เฮ็ดอีก ก็บ่กูไปมานานจนเท่าเดี๋ยวนี้กูก็บ่เห็นว่ากูละกิเลสได้จักโตนี่ เออพอแต่มาได้ยินได้ฟังพอแต่รู้ปุ๊บรู้กับละอยู่นำกัน นั่นแหละ รู้กับละอยู่นำกันนั่นแหละ รู้ปั๊บมันก็หยุดของมันโลดเอาบ่ไป สั่นคือกันคือเฮามีคนมาด่าเฮาปั๊บถ้าเฮารู้ท่านมันว่ามันสิเป็นโทษต่อไปนี่แน่รู้กับละอยู่นำกัน โอ้เป็นโทษ ก็เขาว่าอีหมูอีหมาจังซั่นจังซี่ ก็เรื่องเขาว่าเด้อก็นั้นมันบ่ได้เสียชีวิตทรัพย์สินอิหยังเสียหายอิหยังก็เฮาก็เฉยไหมนั่นรู้กับละเห็นบ่ ถ้าขืนเถียงต่อไปนั่นนี่ต่อไปเกิดเป็นเรื่องเป็นความจังซั่นจังซี่เนี่ย อันนี้รู้กับละอยู่นำกันปั๊บทันทีเลยจบเลย ไอ้เขาบอกไปที่ แต่จากเอาสนามสิ่งอย่างอย่างแต่ว่าเจ้าของจึงอยู่เหนือตัณหาก่อนเด้ยั่วยั่ว <laughs> แวกว่าขึ้นเลยเลยเลย พวกเจ้ายั่วบ่ได้ดอกมันฟาดกันเลยมันบ่ได้พวกเจ้านั่นนะเออแม่นบ่ <laughs> มันยังมีอยู่ <laughs> ยังมีอยู่ เว้าแล้วหัวนางหนีเด้ข้าง ยิ้มยิ้มก่อนอ๋อกูเอายังให้มันเลือดทางออกนอนแล้วไปทางแกงเด้เลยเออ คือแล้วแต่ตัวมึงศูนย์เท่าใดก็สร้างตัวมึงหังขามึงเองว่าไม่ได้ขากูไหม นะไปหันได้ก่อย นั่นแหละถ้าเฮาอยู่เหนือตัณหาความอยากของเฮาเองแบบมันสบาย นั่นเข้าใจว่าล่ะ เอาพอเมื่อ
สาธุ